บริเวณภาคกลางภาคตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างยังคงมีฝนตกชุกหนาแน่นและมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะติดตามจากคุณธนวรรณมิลินทสูตรค่ะ
สวัสดีค่ะ ลักษณะอากาศโดยทั่วไปในระยะนี้นะคะล่องมรสุมกำลังค่อนข้างแรงนั้นยังคงพาดผ่านที่บริเวณตอนกลางของประเทศ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรง พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยค่ะทำให้ระยะนี้นะคะบริเวณประเทศไทยมีฝนตกชุกหนาแน่น และมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่ค่ะ ส่งผลให้สภาพอากาศในแต่ละภาคระหว่างวันนี้ถึงเที่ยงวันพรุ่งนี้เป็นดังนี้ค่ะ
ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งที่บริเวณจังหวัดตากพิษณุโลกกำแพงเพชรพิจิตรและเพชรบูรณ์อุณหภูมิระหว่าง ยี่สิบสามถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งที่บริเวณจังหวัดหนองคายนครพนมอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์และนครราชสีมาอุณหภูมิระหว่าง ยี่สิบสามถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองเกือบทั่วไปร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งที่บริเวณจังหวัดนครสวรรค์สุพรรณบุรีพระนครศรีอยุธยากาญจนบุรีราชบุรีกรุงเทพและปริมณฑลอุณหภูมิระหว่าง ยี่สิบสี่ถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองทั่วไปร้อยละแปดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งที่บริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีชลบุรีจันทบุรีและตราดอุณหภูมิระหว่าง ยี่สิบสี่ถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่ส่วนมากที่บริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีสงขลาและปัตตานีและมีฝนตกหนักที่บริเวณจังหวัดระนองพังงาและภูเก็ตอุณหภูมิระหว่าง ยี่สิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสอ่าวไทยทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรและด้านฝั่งอันดามันทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร สภาวะระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาที่หน้ากองบัญชาการกองทัพเรือวันพรุ่งนี้น้ำลงเต็มที่เวลา เก้านาฬิกาสามสิบเก้านาทีสูงกว่าระดับทะเลปานกลาง สอง เซนติเมตรและน้ำขึ้นเต็มที่เวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบสามนาทีสูงกว่าระดับทะเลปานกลาง หนึ่งเมตรห้าสิบเอ็ดเซนติเมตร
ระยะนี้ขอให้ผู้ที่อาศัยอยู่ตามบริเวณที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านพื้นที่ราบบริเวณที่ลุ่มน้ำต่างๆนะคะขอให้ระวังอันตรายจากสภาวะน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและน้ำล้นตลิ่งที่อาจเกิดขึ้นได้ในระยะนี้ด้วยค่ะกลับมาติดตามรายงานสภาพอากาศได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ